เดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนนะคะ วันนี้มีลาบไก่กับส้มตำไทยค่ะ มื้อกลางวันสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ TitiCharmig นะคะ เดี๋ยววันนี้ตีตี้จะพาไปดู การซักผ้าของคนเมืองหนาวกันนะคะ ว่าเขาทำยังไง ซักผ้ายังไงเวลาตากเราไม่ง้อแดด เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปค่ะ เมื่อสักครู่นี้เรากินข้าวอิ่ม แล้วเราก็ไปยิมมาละ ตอนนี้ได้เวลาซักผ้าตามที่ตีตี้ได้บอกแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ พอละ ถึงห้องซักผ้าแล้วค่ะ เชิญค่ะด้านในเลย เดินเข้ามาไฟมันก็ติดเลยนะ เดี๋ยว ด้านในเป็นห้องซักผ้านะคะ อันนี้เป็นตารางสำหรับจองเวลา ใครจะมาซักต้องจองเวลาก่อนนะคะ เราแบ่งผ้าเป็นสองถุงก่อนนะคะ แบ่งแยกประเภทอย่างชัดเจนนะคะ มาค่ะ เอาผ้าใส่เครื่องก่อน ลืมเปิดเครื่อง เปิดเครื่องก่อนนะคะ เอาซะไม่ต้องเอายาวมาใส่เครื่องเลยค่ะ เยอะไปไหมไม่รู้เครื่องเล็ก
พอยัง
อืม นี่ค่ะ ใส่ไปก่อนนะ สี่สิบนาทีนะคะ นะคะ อันนี้เครื่องที่สองนะคะ เตาที่สอง ติดส่วนมากตีตี้จะซัก สัปดาห์ ละสองเตา สี่สิบองศาเหมือนกันค่ะ เอ้ย สี่สิบนาทีพูดผิด ใส่เครื่องซักผ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ อ่า สี่ห้าสิบนาที เผื่อเวลานิดนึง เรากลับมาเก็บผ้าไปตากนะคะ เราไม่ตากโดยแดดนะ เดี๋ยวเราไปดูเราตากยังไง โอเคนะคะ สนามเด็กเล่นค่ะ
หนังไม่ได้ไกลขนาดนั้นไม่พังหรอก
ตอนนี้ครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ที่เราตั้งไว้ เราก็มาเอาผ้าออกนะคะ เดี๋ยวคือที่เนี่ยเราซักเสร็จแล้วอ่ะ เราต้องทำความสะอาดเครื่องด้วยนะคะ เพราะเราไม่ได้ได้ใช้คนเดียวเป็นเครื่องส่วนกลางค่ะ ส่วนเครื่องพวกนี้เป็นถังนะคะ ถังสำหรับไว้ซักหมอน ซักผ้าห่ม เป็นเครื่องแยกโดยเฉพาะนะคะ ส่วนเครื่องนี้ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งสำหรับซักผ้าห่มค่ะ อันนี้เป็นรถเข็นผ้านะคะ ที่เราออกจากเครื่องเมื่อสักครู่นี้ค่ะ นี่ค่ะ ที่ติตี้บอกว่า อยู่เมืองหนาว เราไม่ง้อแดด เราก็ตากผ้าแห้งได้ เพราะนี่ค่ะ เขามีห้องซักผ้านะคะ ตัวขาวๆคือเครื่องทำความร้อนค่ะ และนี่ค่ะเนี่ยราวค่ะ ความร้อนจะออกมาตามรู ตรงตรงราวราวผ้าข้างบนนะคะ นี่ค่ะ ราวผ้าจะมีรู ความร้อนจะออกมาจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวติตี้จะใช้เวลาตากประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ ประมาณ สี่ชั่วโมงแล้วก็จะมาเก็บผ้าก็จะแห้งพอดีค่ะ คนเตี้ยๆนะคะ ก็จะมีเก้าอี้รองรองให้ขึ้นนะคะ เกิดมาเตี้ยต้องใช้เก้าอี้ค่ะ อันนี้เราจะเอาผ้าขึ้นตาก ขึ้นตากบนราวนะคะ โอเค นี่ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปิดความร้อนที่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เปิดแล้วค่ะ เดี๋ยวสี่ชั่วโมงมาเก็บ ในเมื่อเราซักผ้าเสร็จแล้ว เราก็ต้องทำความสะอาดเครื่องซักผ้าด้วยนะคะ เช็ดค่ะ เช็ดทำความสะอาดทุกเครื่องที่เราใช้ ธรรมดาติตี้จะซักผ้าเดือนละสองครั้งเท่านั้นนะคะ ตอนที่ติตี้อยู่กับแฟน แต่ช่วงนี้ลูกมาอยู่ด้วยต้องซักผ้าทุกอาทิตย์ เริ่ม เอ่อ คือถ้าเราทำ ซักเสร็จแล้วทำความสะอาดทุกอย่างแล้วพื้นเราก็ต้องทำความสะอาดให้เขาด้วยนะคะ กวาดให้ด้วยทำความสะอาดให้ด้วย ทุกอย่างต้องทำความสะอาดหมดเลยค่ะ โอเค ตอนนี้ได้เวลาเก็บผ้าแล้วนะคะ หลังจากสี่ชั่วโมงครบแล้วค่ะ แห้งแล้ว แห้งแล้วค่ะ สี่ชั่วโมง ค่ะ สำหรับวันนี้ติตี้ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เก็บผ้าละ เอ่อ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ติดที่ติดตามติตี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ